สวัสดีค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ พาพี่น้องมาเบิ่งอาหารเสริมเนาะค่ะ ตอนแลงเฮาเอาหยังให้งัวกินเนาะจ้า หลังจากที่ตอนกลางเว็นเฮาเอาออกล่ามกินหญ้าแล้วเนาะจ้า ตอนแลงกะให้กินฮำเนาะจ้า ผสมหัวอาหาร หัวอาหารกะประมาณบ่หลายจ้า ถ้วยน้อยหนึ่ง ผสมฮำ ฮำสองจานเนาะจ้า คือประมาณว่าอันนี้เฮาเลี้ยงตามธรรมชาตินะคะพี่น้อง เฮาบ่ได้เน้นให้หัวอาหาร แต่ว่าเฮากะบำรุงแหน่เล็กๆน้อยๆเนาะจ้า พอบ่ให้งัวเฮาจ่อยจ้าพี่น้องจ้า นี่ล่ะค่ะ เอาฮำผสมกับหัวอาหารให้เพิ่นกินเนาะจ้า ใส่น้ำแหน่เล็กน้อย ลูกเพิ่นก็กินคือกันจ้าพี่น้อง แต่ว่าของงัวน้อยนี่ จะบ่ใส่น้ำให้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ให้เพิ่นกินบ่หลายเนาะจ้า หัวอาหารประมาณ โอ้ย เหี่ย พี่ต้องมัดพี่ มันจั่งอันนี้บ่ได้ หัวอาหารก็ประมาณสองกำมือนี่ล่ะจ้าพี่น้อง เพราะว่างัวน้อยมันยังบ่ถึง 2 เดือน ให้มันกินหลายบ่ได้เด้อค่ะ มันจะท้องอืดเนาะจ้า ต้องให้เพิ่นกินน้อยๆไปซะก่อน อันนี้เอาผสมรำให้เพิ่นจ้าพี่น้อง นี่จ้า เอาคือน้อยโพดคักแท้ นี่ค่ะ ปกติก็จะให้สองกำมือนี่ล่ะจ้า มื้อนี้ให้ผู้ซอยมาเฮ็ดซอยเนาะจ้า บ่แม่น เอาคุเข้าไปข้างใน เออ เออ มัด นี่เบิ่งสิเฮ็ดให้เบิ่ง นี่ หย่อนลงมา นี่ล่ะค่ะพี่น้อง เออ นี่ล่ะจ้ะ ให้เพิ่นเลียกินแบบนี้เนาะจ้ะ เพิ่นก็สิเลียกิน งัวน้อยก็สิได้อ้วนจ้ะพี่น้อง แต่ว่าอย่าให้กินเยอะเด้อพี่น้องเด้อ อย่าให้กินหลายเด้อจ้ะ กินหลายบ่ดีต่องัวเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้งัวยังบ่ถึง 2 เดือนเลย แต่ว่าหนูหัดให้มันกินเนาะจ้ะ <laughs> หัดให้มันกิน หัดให้กิน กะให้กินบ่หลายจ้ะ เพราะเป็นอาหารเสริมไป เผื่อมื้อใดงัวบ่อิ่มเนาะจ้ะ อันตัวนี้ก็สิได้ไปซอยเสริมสร้างในส่วนที่ นั่นล่ะ ให้มันอิ่ม ขี้ดื้อค่ะพี่น้อง งัวน้อยตัวนี้จะเป็นดื้อหาย เอื้อยกินเบิดแล้ว เบิดแล้วบ่ยักษ์ อันนี้เป็นเกลือแร่เด้อจ้าพี่น้อง เอามาให้เพิ่นเลีย เพิ่นก็สิได้กินน้ำดีเนาะจ้ะ กินน้ำดี ถ่ายดีพี่น้อง นี่ ซอยให้งัวอ้วนนำเนาะจ้ะ กินน้ำได้หลาย เหี่ยวออก ถ่ายออกก็เป็นการขับของเสียออกจากร่างกายเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้กินแล้ว กินเก่งกว่าหมู่จ้า ตัวนี้กิน น่ะ คาบเด้บัดนี้ คาบกะละมังเด้บัดนี้ นี่จ้ะ อียักษ์นี่กินก่อนหมู่เนาะจ้ะ เบิดก่อนหมู่ ไก่ ไก่ นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง บาดนี้ กินแล้วคาบกะละมังค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นนี่นะ กินเบิดเร็วเป็นเร็ว แม่นหยัง เบิดแล้ว ค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งการให้อาหารเสริมงัวเนาะจ้ะพี่น้องจ้า แบบใช้ต้นทุนบ่หลายจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเรามีต้นทุนในการเลี้ยงบ่หลายเนาะจ้ะ กะสำหรับคลิปนี้กะฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องมรดกฟาร์มให้ด้วยค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อเป็นแรงกำลังใจให้ถ่ายทำคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ